กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ภาพที่เห็นเป็นภาพบรรยากาศของญาติโยมนะคะที่มาร่วมกันถวายลูกนิมิตนะคะ เป็นภาพบรรยากาศบุญนะคะที่ ทีมงานถ่ายรูปมาให้ เจนะได้ร่วมอนุโมทนานะคะ แล้วก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์งานด้วยนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ เป็นครีเอเตอร์แล้วนะคะ เวลาลงภาพนิ่งเนี่ยระบบก็จะถามเลยนะคะว่าจะลงเป็นคลิป reel ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำตามระบบทุกอย่าง เอ ไอ ก็จะรักเรานะ เพราะฉะนั้นนะคะญาติโยมก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ต้องประชาสัมพันธ์งานถือถือว่าได้เป็นครีเอเตอร์ด้วย แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์งานตัวเองด้วยนะคะ ในภาพลูกน้องนำลูกนิมิตนะวางบนท่อที่ทางวัดได้จัดเรียงเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ใส่ลูกนิมิตนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงของการตกแต่งนะคะ ตกแต่ง รอยที่มีการกระแทกรอยที่มีการขีดข่วนนะคะ ให้ดูสวยงามนะ แล้วก็ให้เจ้าภาพได้ปิติในบุญนะคะ ไม่ให้ ลูกก็จะสกปรกเลอะเทอะนะคะ ถ้าไม่มีการ ตกแต่งงานให้ดูสวยงามนะคะ นำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาค่ะ